สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้มาอัปเดตในส่วนของแอป Rakuten Insight นะครับอ่ะ ก็คือผมถอนไปนะครับเมื่อวันที่ อ่ะเดี๋ยวดูวันก่อน อ่าประวัติการแลกคะแนนไม่ใช่ดิประวัติการแลกคะแนน อันนี้เนี่ยผมแลกไป เดี๋ยวนะ อ่ะผมแลกไปวันที่ เฮ้ยวันที่สิบแปด อ่ะสิบแปดกรกฎาคมนะครับแล้วก็ยี่สิบหกกรกฎาคม คือมันจะจ่ายวันที่ยี่สิบสี่เอ้ยวันที่สิบสี่นะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยยังไม่มีเงินเข้านะครับแต่ว่าข้อความมันขึ้นมาอยู่ อ่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็ยังงงอยู่ อ่ะรางวัลของคุณพร้อมแล้วนะครับก็ กดเข้าไปก็คือยังไม่ได้อะไรนะ อืม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยอ่ารางวัลอ้างอิงของคุณ ไอ้รางวัลของคุณเนี่ยอ้างอิงรหัสธุรกรรมล้มเหลวนะ อ่ะวิธีการ กรุณาตรวจสอบแอปพลิเคชัน True Money Wallet หน้าประวัติรายการ History อืมตัวนี้เดี๋ยวผมลองถอนอีกทีนึงเพราะว่าอ่ามันให้ตั้งค่าในส่วนของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรข้อมูลส่วนตัวนะครับข้อมูลสมาชิกตั้งค่าบัญชี ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมเพิ่งไปอัปเดต อ่าเขาเรียกว่าอะไรเบอร์ถือมือถือนะครับไอเบอร์ wallet อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เปิดให้ดู อันนี้เพิ่งยืนยันไปนะครับยืนยัน เอ่อเบอร์ เบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์ True Wallet นะ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกทีนึง ตอนนี้ก็อืม อ่ะรอมาสองอาทิตย์ก็รอต่อไปนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมเคยถอนมันมันเข้าเลยนะแต่ว่ารอบนี้เนี่ย เหมือนมันให้ใส่เบอร์ True Wallet ใหม่ผมก็เลยต้อง อ่ะอัปอัปเดตใหม่ก่อน อ่ะก็ทั้งสองข้อความนะครับเข้ามาแต่เมื่อวานนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวคะแนนมาคืนมานะครับแล้วก็ลองถอนใหม่อีกทีหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวผมถอนไปปุ๊บอ่ารอดูวันที่ยอดมันมันมาเข้านะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเซ็งเหมือนกัน <laughs> เออมันเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับในส่วนของการทำแบบสอบถามนะครับมันก็มีมาเรื่อยตัวนี้เนี่ยหนึ่งคะแนนเท่ากับหนึ่งบาทนะครับ ก็ทำสะสมไปเรื่อยนั่นแหละอืม ถึงตอนนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็รอไปก่อนเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ทีหลังนะครับ อันนี้เนี่ยก็ตามสัญญานะผมมาอัปเดตให้ละ อ่าเดี๋ยวเลือกปีอ่ะอันนี้ผมก็เอาปีพศผมจริงแล้วกันนะ อ่าแบบสอบถาม มาดูว่าจะได้ไหมก็ประมาณนี้ครับ ถ้าทำไม่ผ่านเนี่ยก็ยังได้หนึ่งคะแนน แปลว่ามันไม่ตรงกับเป้าหมายของเขานะครับ คะแนนก็จะเพิ่มนะครับจาก สี่สิบสอง คะแนน กลายเป็น สี่สิบสาม คะแนน ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแอป Rakuten Insight นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีในส่วนของเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เล่นใน เอ้ย เป็นแอป แอปพลิเคชันเนี่ยมีให้โหลดใน Play Store เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเล่นในเว็บไซต์ซะมากกว่านะ โอเค ก็ประมาณนี้ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ